ตอน นิพพานชั่วขณะ ผมเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงท่านสมาชิกในเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันจันทร์ ที่ 10 เดือนมกราคม 2548 ผ่านพ้นเลยปีใหม่มาแล้ว 10 วัน ซึ่งเร็วแบบน่าใจหาย หลายชีวิตกำลังปรับตัวเพื่อจะเดินเครื่องชีวิตให้เต็มสูบในปี 2548 หลายชีวิตก็กำลังปักหลักที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองไปสู่การเป็นคนใหม่ ที่ต้องมีความสุขมากกว่าเดิม คลื่นสึนามิผ่านไปแล้วประมาณ 14 วัน แต่ในความรู้สึกของผมเอง ผมรู้สึกว่า เหตุการณ์คลื่นยักษ์เกิดขึ้นมานานมากแล้ว นานเหลือเกิน ทำไมผมจึงรู้สึกเช่นนี้ เป็นไปได้ครับ ว่าเวลาของผมในแต่ละวันมีความหมายกับผมมาก มากซะจนผมต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจนเพลินไป พอนึกขึ้นได้อีกที ก็ท้องฟ้ากำลังจะมืด ดวงดาวและดวงจันทร์บนท้องฟ้ากำลังจะปรากฏขึ้น ในทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์บอกเอาไว้ว่า ในช่วงห้วงอารมณ์ที่มนุษย์มีความสุขและความพึงพอใจ เวลาจะรู้สึกว่าเดินเร็ว แต่ในช่วงที่มนุษย์มีความทุกข์และวิตกกังวล มนุษย์จะรู้สึกว่าเวลาเดินช้ามาก เหมือนกับคนไม่มีงานทำ ที่เฝ้ารอเข็มนาฬิกาเคลื่อนไปในแต่ละขีดมันช่างนานอะไรขนาดนี้ เหมือนกับคนที่นอนไม่หลับและได้พยายามจะข่มตานอนให้ได้ โอ้โห ราตรีกาลนั้น ทำไมมันช่างยาวนานขนาดนี้ ผิดกับคนที่เมื่อหัวปักถึงหมอน คนคนนั้นหลับยาวแบบม้วนเดียวจบ เขาตื่นขึ้นมาและบอกกับใครๆ แบบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่า นี่มันเช้าแล้วหรอ เรื่องราวความรู้สึกของมนุษย์เป็นเรื่องที่น่าใส่ใจศึกษาค้นคว้าครับ เพราะการรู้จิตใจตัวเราเอง อาจเป็นการรู้ความลับของโลกใบนี้ ของจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ ท่านพุทธทาสแห่งสวนโมกขพลาราม เคยเทศนา สอนเอาไว้เมื่อ 28 มกราคม 2512 เรื่องพุทธวิธีชุบชีวิตในยามตกอับ ท่านสอนให้เรามองในมุมณที่ขณะที่กำลังร้อนใจ ณ ขณะนั้นให้คว้าพระนิพพานได้เลย เพราะพระนิพพานอยู่ในที่เดียวกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น ท่านพูดเสมอว่า ตกนรกกันไป คว้านิพพานไปพลาง ท่านบอกว่า เมื่อกิเลสเกิดขึ้นไม่ได้ ก็มีนิพพานอยู่ในเวลานั้น พอกิเลสเกิดขึ้นนิพพานก็หายไป ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงยืนยันการเกิดขึ้นของนิพพานชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราว ว่าเกิดขึ้นกับคนทุกคน และถ้าหากคนคนนั้นพยายามฝึกควบคุมนิพพานให้เกิดยาวนานมากขึ้นมากขึ้น จนในที่สุดเกิดได้อย่างถาวร คนคนนั้นก็กลายเป็นพระอรหันต์ไป ท่านยังสอนด้วยคำพูดแบบนี้ด้วย ว่าเมื่อใดจิตว่างจากตัวกู นิพพานก็มีอยู่ณจิตนั้น ตัวกูเกิดเมื่อไรที่ไหนกัน สงสารวัฏก็พลันเกิดขึ้นแทน สรุปความว่า จิตนั้นมีความบริสุทธิ์และเป็นประภัสสรอยู่แล้ว พอเกิดตัวกูของกูขึ้น นิพพานก็หายไป พอไม่เกิดตัวกูของกู นิพพานก็เกิดขึ้นในจิตนั้น สลับกันไประหว่างทุกข์กับนิพพาน ท่านยังสอนต่อไปอีกว่า 1. ความร้อนใจทำให้คนคนนั้นเป็นสัตว์นรก 2. ความโง่ทำให้คนคนนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน 3. ความหิวกระหายอยากได้รุนแรงทำให้คนคนนั้นเป็นเปรต 4. ความขี้กลัววิตกกังวลประหม่า ทำให้คนคนนั้นเป็นอสุรกาย ณ ขณะที่คนเรากำลังเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ตาม ก็สามารถจะเตือนตัวเอง ว่าตอนนี้โง่อยู่นะ กำลังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นะ นิพพานอยู่ที่หน้าผากของเราคว้าเอาไว้ พอคว้าได้ความโง่ก็หายไป เช่นกันกรณีเกิดความอยากอะไรรุนแรง ก็เตือนตัวเองว่ากำลังจะเป็นเปรตนะ คว้านิพพานเอาไว้ให้ทันท่วงที อาการของความอยากก็จะลดน้อยลง เปรตจะก็ค่อยๆหายไป นี่ละ คือความจริงในแง่ที่ว่าที่ใดมีทุกข์ที่นั่นมีการดับทุกข์ณขณะที่ทุกข์จัดๆเล็งให้ดีว่าไม่มีตัวเรา ทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา ประเด็นการมีความสุขเย็นได้ท่ามกลางความทุกข์ เป็นเรื่องที่แค่เพียงใช้สติใคร่ครวญให้ดี ว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสุข อย่าทุกข์กับอะไรเลยเพราะทุกข์อย่างไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง การคิดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าร้อนใจเมื่อไหร่ก็กลายเป็นสัตว์นรกโง่เมื่อไรก็กลายเป็นเดรัจฉาน อยากเมื่อไรก็กลายเป็นเปรต กังวลกลัวอะไรก็กลายเป็นอสุรกายณขณะที่รู้ว่าเรากำลังเปลี่ยนจากคนเป็นซาตาน ให้คว้าพระนิพพานเอาไว้พระนิพพานเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้สึกว่า ไม่มีตัวตนของเรา ทุกอย่างไม่มีตัวตน เป็นเพียงสิ่งสมมุติ อยากมากสะสมเงินทองมากตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ โกรธไอ้บ้านี่โกรธไปก็เท่านั้น อีกไม่นานมันก็ตาย ถ้าท่านคิดได้แบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการฝึกละสักกายทิฏฐิอันเป็นสังโยชน์ข้อหนึ่งจาก10ข้อที่จะพาท่านเปลี่ยนไปเป็นพระอรหันต์ และก็เป็นไปได้ครับว่าท่านไม่จำเป็นต้องละให้ได้10ข้อ ท่านแค่ใส่ใจละข้อที่1นี้อยู่เสมอๆ อาการของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องปฏิบัติครบขั้นตอนตามตำราครับ เหมือนกรณีของท่านพุทธทาสสอนเราแบบง่ายๆนี้ เพื่อให้เรามีความสุขและเปลี่ยนตัวเองไปเป็นพระเจ้าแบบง่ายๆ